คนเราเนี่ยเกิดบ่อยๆ ตายแล้วเราก็เกิด เกิดแล้วเราก็ตาย มันเป็นโอกาส ที่เราจะได้เกิดเปลี่ยนแปลงทุกครั้ง แล้วก็เอาการเกิดนี่แหละ เปลี่ยนตัวเองทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้ง วันหนึ่ง เราก็จะชนะการเกิดการแก่การเจ็บการตาย เกิดก็ไม่เดือดร้อนแล้ว แก่ก็ไม่เดือดร้อน เจ็บก็ไม่เดือดร้อน ตายก็ไม่เดือดร้อน นะ เพราะเรามีโอกาส ได้เกิดอยู่ตลอดเวลาเลย นี่ถือว่ามีโอกาสแล้ว แม้แต่ตายแล้ว ก็ยังมีโอกาสอยู่แต่ว่า โอกาสแต่ละภพแต่ละชาติแต่ละเดือนแต่ละปี มันอยู่ที่ปัจจุบัน เอาปัจจุบันนี่แหละเป็นการเกิดเปลี่ยนแปลงนะ เพราะเกิดในอดีต เรียกว่ามันไม่สมปรารถนานะ แล้วก็มุ่งอยู่กับปัจจุบัน แล้วระหว่างที่มุ่งอยู่จะพึ่งคิดอนาคต นี่ปัจจุบันยังไม่ได้มุ่งเลย คิดอนาคตไปก่อนแล้ว เมื่อเรามุ่งปัจจุบันมากเข้ามากเข้ามากเข้า คำตอบอยู่ที่การมุ่งปัจจุบัน การคิดอนาคตฟุ้งซ่าน เขาเรียกว่าความจริงยังไม่ถึงฟุ้งซ่านไปถึงความจริงกันหมดเลย ปัจจุบัน ไม่คิดนะ ในของข้อที่มันไม่คิดเพราะอะไร นี่เป็นโอกาสที่เราได้เกิดใหม่นั่นแหละ นะคำว่าเกิดดับนะ เราไปถึงอนาคตไม่ดึงกลับมาปัจจุบัน แล้วมาสงบ การไปคิดถึงอนาคตเรียกว่าทุกขติ การดึงมาปัจจุบันแล้วตั้งสติเรียกว่าสุขตินะ นี่เราจะเกิดทุกขติหรือสุขติล่ะ ถ้าเราเกิดสุขติดึงอนาคตมาไว้ปัจจุบันแล้วมุ่งมั่นขึ้น ไม่ฟุ้งซ่านนะ